นำเรียนกำหนดการที่เราจะได้ร่วมกันประกอบพิธีในวันนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่ง จะจะได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนมอบแด่ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะอาจารย์ที่มา เชิญท่านประธานได้เจิมหนังสือแบบเรียนที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับและหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านที่แท่นรับคำกล่าว เรือนจำจังหวัดน่านครับ
ทุกคนนั่งคุกเข่า
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังอภิวาเทมิ
กราบ
บุรพคณาจารย์ มิ
กราบ
วัน ข้าขอเคารพเอาใจนิยมบูชา ให้ได้เป็นเกียรติเป็น
นั่งคุกเข่า ยื่นผ่านต่อ คณะครูอาจารย์ครับ อ่าสุดท้าย เสร็จแล้วก็ กราบหนึ่งครั้งครับ กลับมานั่งที่ ครับ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ประกอบ
ในด้านจัดการศึกษาสายสามัญสายอาชีพและการฝึกอบรมงามของ ไทย สอง เพื่อให้นักศึกษาที่อยู่ในเรือนจำได้แสดงออกถึงการมีมุทิตาจิตต่อมี
ให้เกิดแตกฉาน ศึกษา ตารานุสา
ร้อยห้าสิบหก แก่นักศึกษาในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดน่าน ทำให้ทราบว่า เชี่ยวชาญในด้าน ต่างๆ
กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
อ่าวนขวาไปเลย
การศึกษา อาชีวศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นครับปรบมือให้กับผู้รับเกียรติบัตรนะครับ
บัตรแล้ว ก็พร้อมกันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท
หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ คณาจารย์
นิยม นางสาวณัชรัตน์
ทำคนเดียวเลยหรือว่า สองคน วันหนึ่งได้สักเท่าไหร่เนี่ย
อืม